เฮ็ดก็บ่เฮ็ดมันเป็นสงครามก็บ่ว่าให้มันดอกแต่ว่าหมายถึงว่า อันมันเอาอิหยังใส่เจ้าของอีนี่มันได้มาจังไดโอ้อันแบบใส่โลงศพนี่ เกิดแบบใส่โลงศพ ไฟกระพริบนี่
อ๋อได้ทั้งสองคน
อีหยัง อีหยังได้ทั้งสองคน แบบไฟกระพริบซุก็บ่เอามาเฮียนกูมีอยู่ได้ไฟกระพริบ เอามาใส่เจ้าของยามขึ้นเวทีก็เปิดปั๊บปั๊บปั๊บ ตายมึงก็บ่เบิ่งบ้านเขาเนาะตาย เพราะว่าทันสมัยคักเนาะ เฮ้ยนี่ล่ะบ่โรงเรียนมามาจักเทื่อเป็นจังซี่ล่ะ นี่ AI ต้องมาเรียนนำผู้นี้นี่ไปศึกษามาแล้วนี่ นี่เจ้าพ่อ AI นี่มาเลย
ไปสองมือ
เออ
ไปที่มือที่สอง AI
ทำ AI ได้